สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Toyota Fortuner หน้ายักษ์ตัว โมเดลก่อนตัวใหม่นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อ 16 นิ้วนะครับผมแล้วก็ความสูงคันนี้เป็นความสูงเดิมโรงงานนะครับ ลูกค้าอยากได้ล้อที่เป็นสายลุยนะครับแต่ ไม่อยากให้ล้อมันล้นนะครับเกินซุ้มก็เลยอยากให้เราจัดทรงให้หน่อยนะครับ ทางเราก็เลยนะครับทำ ทรงให้ใหม่ก็คือเป็นล้อลาย TE37 นะครับสเปคจะเป็นก้านยกนะ ขอบ 16 กว้าง 8 Offset 30 นะครับผมบอกเลยว่า Offset 30 ล้อหุบแน่นอนนะครับใครที่ไม่อยากล้อล้นนะครับแต่ปิมๆพอดีพอดีเนี่ย กับยาง 265 70 นะครับผมแนะนำเป็นล้อตัวนี้เลยนะครับ TE37 SL ก้านยกนะครับ จะมีทั้งก้านยกและก้านตรงนะครับราคาที่เราเห็นด้านหน้าจะอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ ผมแจ้งราคาก่อนเลยแล้วกัน นี่นะครับความสูงคันนี้เดิมโรงงานนะครับด้านหลังคือไม่ล้นแล้วใช่ไหมด้านหน้าก็ไม่ล้นนะครับเดี๋ยวลองดู พอดีเป๊ะ นี่เห็นไหมพอดีเลยนะคือแบบไม่หุบไม่ล้นนะครับย้ำว่าไม่หุบไม่ล้นนะครับ เดี๋ยวนี้สไตล์นี้เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มกลับมาแล้วเดี๋ยวลุงดูว่าความสูงคันนี้นะครับ กี่นิ้วมือสอดนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนเลยนี่ ด้านหน้าก็ เดิมโรงงานนะครับ ประมาณ 4-5 นิ้วมือคือ5นิ้วเนี่ยพอดีเป๊ะเลยน่าจะประมาณ5นิ้วมือนะครับ มันขยับไม่ได้ละ5นิ้วมือแล้วกันนะครับ เลี้ยวด้านหน้าไม่ต้องถ้าเป็นล้อที่ไม่ล้นนะเลี้ยวไม่ติดนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับไม่ต้องไปเจียซุ้มไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวตัวล้อเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะครับ บอกเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ความสูงเดิมด้านหลัง โอ้5นิ้ว6นิ้วประมาณ7นิ้วมือนะครับด้านหลังจะสูงกว่าล้อหน้าอยู่ประมาณ2นิ้วก็คือ7นิ้วมือนะครับด้านหน้า5นิ้วด้านหลัง7นิ้วมือนะครับนิ้วมือนะไม่ใช่นิ้วบรรทัดนะครับ ด้านหลังก็สูงประมาณนี้ทรงคันนี้เดิมโรงงานนะครับนี่ เซตนี้ล้อยาง 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาท หล่อจัด โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวล้อดีกว่าไหมบอกเลยว่าโคตรเทพตัวนี้ เรามาต่อกันที่ตัวล้อเลยนะครับผมตัวนี้เป็นล้อลาย TE37 นะครับแต่เป็น TE37 ก้านยก SL นะครับ SL เป็นก้านยกตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับจะเป็นขอบ 16 กว้าง 8 offset 30 นะครับ นี่ก้านยกคือแบบนี้นะครับนี่ยกนะ แต่ไม่ล้นนะเป็นขอบ 16 กว้าง 8 offset 30 นะครับราคาล้อเปล่าชุดสีดำเนี่ยล้อเปล่าอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ใส่กับรถตู้ได้เลยนะครับเป็นสเปคที่ ทำออกมาเพื่อใส่รถตู้ด้วยนะครับ สีดำเงานะครับมีสีน้ำตาลสีดำแล้วก็ สีเทากันนะครับสวยบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับแล้วก็ทำการพ่นดุมดำให้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตัวหนังสือแดงนะครับตัวน็อตเงินนะครับน็อตสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้รัดด้วยยาง Hankook นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับเป็นโมเดล Dynapo AT2 Xtreme นะครับผม Extreme คือตัวแก้มตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ย มันจะใหญ่ขึ้นนูนขึ้นนะครับแล้วก็เนื้อยางยังเป็นโครงเดิมความนิ่มเดิมนะครับ นี่สวยไหมล่ะ เนื้อยางเดิมทุกอย่างใกล้เคียงเดิมเลยนะครับแต่เนื้อยางก็ มีเพิ่มความหนึบความนิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แก้มสวยขึ้นแน่นอน หล่อจัดไง เซตนี้ 26,000 นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวไปดูรถต่อ โอเคนะครับผมก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์ สายลุยล้อไม่ล้นนะครับ สอบถามเข้ามาเลยไม่ว่าจะตัวเตี้ยตัวสูงผมจัดให้ได้หมดนะครับ ตัวเตี้ยก็ลุยได้นะครับ แต่งสไตล์นี้ได้เลยนะไม่ต้องยกด้วยเดิมๆนะใส่ได้เลยนะครับรถ D-Max Vigo ได้หมดนะครับเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมจัดเซตให้นะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 0945409999 สวัสดีครับ